สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะสำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักนะคะ เป็นคลิป random ดวงความรักของชาวธาตุดินนะคะ ชาวราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันย์เนาะ ใครที่เข้ามาแล้วมาฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ ก็ขอเริ่มต้นกันที่พลังงานของชาวธาตุดินนะคะ topic ของเราในวันนี้นะคะ ใครที่เขาจะมีการสื่อสารนะคะ มาถึงคุณใน 48 ชั่วโมงต่อจากนี้นะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ขอเริ่มต้นที่พลังงานตัว Oracle Card นะคะ ว่าจะเป็นพลังงานแบบไหนนะจ๊ะ กับชาวธาตุดินค่ะ Cover นะคะขึ้นมานะคะ Release นะคะ ก็ปลดล็อกปลดปล่อยพลังงานอะไรที่มันเป็นความรู้สึกไม่ดีความรู้สึกผิดในใจของชาวธาตุดินได้นะ ในช่วงเวลานี้อาจจะต้องแบบทำให้พลังงานเราฟรีมากขึ้นเนาะ Castle นะคะไพ่ออกมาบอกว่านี่เป็นช่วงเวลาของการ healing นะคะ ไม่ใช่สงครามเหมือนกับว่าน่าจะเป็นเรื่องของการ healing การเยียวยาพลังงานความรู้สึก อาจจะไม่ใช่ช่วงเวลาที่คุณจะต้องแบบออกแรงปะทะหรือว่าฟันฝ่ากับอะไรที่มันไม่ใช่ way ของคุณเนาะ ต้องหันกลับมาดูแลในเรื่องของจิตใจแล้วก็เยียวยาตัวเองด้วยนะคะ เรามาดูกัน Sword นะคะ เรื่องของการเปลี่ยนแปลงใช้ชีวิตในช่วงเวลานี้ของชาวธาตุดินน่าจะกำลังเจอกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะคะ Phoenix นะคะ ว่าเชื่อว่าช่วงเวลาต่อจากนี้ของคุณน่ะจะมีโอกาส มีฟ้าหลังฝน มีพลังงานดีๆ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนค่ะ อ่ะ เราไปดูกันเลยว่าพลังงานของชาวธาตุดินจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาเริ่มกันเลยเนาะ พลังงานของชาวธาตุดิน ชาวราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันย์นะคะ ไพ่ขึ้นมามี9ดาบนะคะ มีอะไรจ๊ะ 8ไม้เท้า The Lover ค่ะ Queen of Air ราชินีถือดาบ The World นะคะ มา รู้สึกว่าพลังงานตรงนี้น่าจะมีเรื่องของการพยายามที่จะไปอยู่ในจุดของเป้าหมายความสำเร็จนะคะ The World นี่มันคือการที่จะ success การที่จะสำเร็จในหลายๆด้านเลย การงาน การเงินความรัก หรือพลังงานคุณอาจจะมีการ celebrate กับเรื่องใดเรื่องหนึ่งอยู่นะคะ อาจจะ success กับบางเรื่องแล้วก็ได้เนาะ เหมือนคนที่มีเป้าหมายชีวิต แล้วก็อยากที่จะ success สำเร็จ หรือมีโอกาสของการสำเร็จ ดูพลังงานตัวคุณเป็นคนที่เด็ดขาดชัดเจนกับการจัดการการแก้ไขปัญหาสถานการณ์ต่างๆนะคะ ช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงที่ชาวธาตุดินได้มีโอกาสทางความรักที่จะปรากฏตัวขึ้น มีโอกาสของความรักที่เข้ามาทักทายนะคะให้คุณได้เลือก หรือว่ารู้สึกว่าเรามี passion กับสิ่งนั้นๆ ภาพรวมบรรยากาศพลังงานมันจะมีการสื่อสาร มีการส่งข้อความ มีเรื่องของ multitasking นะคะ เรื่องของการที่แบบอาจจะได้ทำอะไรหลายๆอย่าง ทำงานหลายๆอย่าง มันจะมีการสื่อสารมาแบบรวดเร็วฉับพลันนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าคุณจะได้รับการอัปเดตข่าวดีที่คุณกำลังรอคอยในเร็วๆนี้แหละ มันมีเรื่องของคนที่คิดเยอะคิดมาก อาจเป็นชาวธาตุดินที่คิดวกคิดวนกับเรื่องบางเรื่องกับปัญหากับสถานการณ์บางอย่าง แล้วก็รู้สึกว่าเราอาจจะเป็นกังวลหรือมันทำให้ส่งผลต่อการนอน นอนไม่หลับคิดเยอะคิดมากแบบนี้ก็ได้ หรือมันเป็นมุมมองที่เป็น negativity นะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าพลังงานจะเป็นอย่างไรเนาะ ภาพรวมขึ้นมาอย่างไรเอ่ย 48 ชั่วโมงต่อจากนี้นะคะ ใครที่เขาจะมีการสื่อสารมาถึงคุณนะ 8ถ้วยนะคะ 8ถ้วยเป็นพลังงานของการ searching เป็นพลังงานของการ fulfillment นะคะ เพราะว่าเหมือนเราออกไปค้นหาสื่อสารอะไรหรือค้นหาความต้องการของตัวเองเหมือนว่าบางคนอาจจะเป็นคนที่เคยเดินออกจากความสัมพันธ์ หรือว่าเป็นคนที่เขากำลังออกค้นหาตัวตนอะไรบางอย่างของตัวเขานะ หาแนวทางทางออกบางอย่าง Two of Water นะคะ ขึ้นมา2ถ้วยเป็นอะไรที่น่าจะถูกใจคุณ คนคนนี้เขาน่าจะมีอะไรที่ matching กับคุณ มีอะไรที่ดูตรงใจ ถูกใจ อาจจะเป็นไลฟ์สไตล์ ความชอบนะคะ การพูดคุยกันมันแบบ ถูกใจซึ่งกันและกันประมาณนี้ ก็น่าจะมีส่วนที่ matching หรือรู้สึกว่าเฮ้ยคุยกันแล้วถูกคอไปด้วยกันได้ มีการที่อาจจะมีการตกลงอะไรบางอย่างได้นะคะ คือเรามองว่าด้วยการใช้ชีวิตความชอบของคุณกับเขาน่าจะมีความใกล้เคียงกันนะ ขอดูพลังงานเพิ่มเติมของคนคนนี้นะคะ พลังงาน 5 ดาบนะคะ พูดถึงเรื่องของการ mistake การมีอุปสรรคการทำอะไรผิดพลาด หรือมันว่าในอดีตเขาอาจจะมีประสบการณ์ หรือเขาจะรู้สึกว่ามันมีปัญหาอุปสรรคอะไรกับตัวเองอยู่ในช่วงเวลานี้ก็ได้นะคะ 1เหรียญขึ้นมาโอกาสทางความรัก ที่ถ้าคนคนนี้เข้ามาเราจะรู้สึกว่าเป็น opportunity ที่เราเองก็ น่าจะอยากเปิดใจหรือเปิดโอกาส ตอนนี้เขาเองก็อาจจะกำลังไขว่คว้าโอกาสการเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างอยู่ด้วยก็ได้นะคะ เราขอดูเพิ่มเติมอีกนิดนึง 2ดาบนะคะ เขามีทางเลือก มีตัวเลือก มีอะไรที่เขายังต้องตัดสินใจหรือรู้สึกลังเลอะไรในความรู้สึกอยู่เหมือนกัน เราขอไปดูกันหน่อยว่า คนคนนี้นะคะเขาจะเป็นยังไงเนาะเขาจะสื่อสารใน 48 ชั่วโมงเนี่ยมาถึงชาวธาตุดินในเรื่องราวของอะไร ดูสิ ให้ขึ้น balance ค่ะ ในเรื่องราวพลังงาน balance 5เหรียญ 2ไม้เท้าค่ะ 1ถ้วย มันคิดว่าเป็นการสื่อสารมาใน way ที่รู้สึกว่าอาจจะรู้สึกขาดหายอะไรไป ถ้าสำหรับใครที่เป็นคนเดิมเป็นคนเก่าที่มีประเด็นซึ่งกันและกันนะคะ จังหวะช่วงเวลานี้น่าจะเป็นจังหวะโอกาสของการที่เขาน่าจะพูดคุยเกี่ยวกับการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่าง มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง ที่เกิดขึ้นนะคะแล้วมันมีความแบบปรับเปลี่ยนไป เปลี่ยนแปลงปรับให้มันสมดุลลงตัวมากยิ่งขึ้น สื่อสารมาในพลังงานของการที่อยากจะมี relationship การมีสถานะ หรือว่าการเข้ามามีความสัมพันธ์ทำตามสัญชาตญาณความรู้สึกของตัวเขานะคะ ผมว่าเขามองคุณคือโอกาสทางความรักเป็นหนึ่งถ้วยที่รู้สึกว่า อยากจะเข้ามา มีโอกาสในพลังงานตรงนี้ สองไม้เท้าก็มานะ พูดถึงพลังงาน partner พลังงาน คู่ชีวิต พลังงานการ planning การวางแผนต่างๆ อาจจะได้พูดคุยกับแผนการในอนาคตเกี่ยวกับรูปแบบคนในใจ partner นะคะ พูดคุยเกี่ยวกับการวางแผนชีวิต แล้วก็มุมมองในการต่อยอดไปสำหรับในรูปแบบว่าไปในรูปแบบ partner คนรักนะ ขอดูหน่อยว่าแนวโน้มหรือการ take action ของคนคนนี้นะคะ จะเป็นอย่างไร มนขอใช้เป็นอีกสำรับหนึ่งนะ อันนี้นะจ๊ะเจ้าชายน้อยอะ Queen of Cups นะคะ ราชินีถือถ้วย สามถ้วยค่ะ มีอะไรจ๊ะ สองไม้เท้า สองไม้เท้ามาอีกแล้ว แนวโน้มต่อจากนี้ Take action 6ดาบนะคะ มันมีเรื่องของการ move จากปัญหา move จากอะไรเดิมๆด้วย 10ถ้วย แนวโน้มเป็นยังไงอีก 7ถ้วยค่ะ มาแล้วประมาณนี้เนาะ ถ้าถามว่าแนวโน้มเป็นยังไง การ take action เป็นยังไง มันว่ามีการเปิด choice เปิดตัวเลือกซึ่งกันและกันนะคะ น่าจะ take action มาในการขอเป็นโอกาสเป็นตัวเลือกทางความรักทางความสัมพันธ์ของคุณเนาะ มันมีแนวโน้มที่ก็จะมาเติมเต็มเป็นพลังงานความสุขได้เหมือนกัน 10ถ้วยขึ้นมาในช่วงเวลาตรงนี้นะคะ มีเกณฑ์ที่จะ move on จากปัญหา move on จากอะไรบางอย่าง move on จาก อะไรเดิมๆ ตรงนี้เนาะเป็นสถานการณ์ที่ขึ้นมาแล้วเราคิดว่าเออมันไม่ได้แย่นะ มันค่อนข้างไปใน way ที่ดี น่าจะได้มีการแสดงออกทางความรักทางความรู้สึกมากยิ่งขึ้นนะคะ Queen of Cup แล้วก็มันจะมีการแบบ ยังมี connection กันไว้ในชีวิตอะคืออาจจะไม่ได้ commitment แบบชัดเจนมากถ้าในเร็วๆนี้แต่คิดว่าเป็นคนในชีวิตซึ่งกันและกัน แล้วก็ มันมองว่าก็ยังเป็นการพูดคุยเกี่ยวกับ planning เป้าหมายปลายทางพลังงานที่รู้สึกว่า เอ้ย มันจะต้องต่อยอดไปในทิศทางนั้นทิศทางนี้ แล้วก็น่าจะตอบโจทย์พลังงานของคุณด้วยค่ะ เรามาดูคำแนะนำแล้วกันนะไพ่อยากให้คำแนะนำอย่างไรกับชาวธาตุดินบ้าง ใช้เป็น Real Talk Tarot นะคะ Six of Wands Page of Pentacles นะคะ เด็กถือเหรียญ Seven of Cups The Devil สิบดาบ มาใน way ของสถานการณ์ของการ rebirth ฟื้นฟูบางสิ่งบางอย่างการ ending กับปัญหา แล้วก็มี passion กับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะมันว่าเหมือนไปแบบพยายามเพื่อที่จะได้ success เพื่อที่จะได้สำเร็จกับเป้าหมายแนวทางอะไรต่างๆเนาะรวมถึงแรงดึงดูดรวมถึงทิศทางแนวทางตรงนี้ด้วยนะคะอยากให้คำแนะนำก็คือถ้ามีปัญหาอะไรมันต้องมีการ healing ต้องมีการจบ ending คือต้องปลดล็อกพลังงานเราให้มัน freedom มากขึ้นนะแล้วก็อะไรที่มันเป็นเป้าหมายแล้วจริงๆก็ใส่ความพยายามได้เลยค่ะแต่มันจะมีแรงดึงดูดอย่าให้สิ่งเร้าภายนอกมันกระทบความรู้สึกของเรามากขนาดนั้น ยังไงคุณก็มีโอกาสมีทางเลือกที่จะเข้ามาอยู่แล้วค่ะ ชาวธาตุดินมันว่ามีเกณฑ์ที่คุณจะได้ให้โอกาสหรือเปิดใจกับบางโอกาสที่คุณรู้สึกว่าเป็นแบบเป็นไปได้ไปต่อได้แบบนี้เนาะมาดูลัคนาราศีกัน ชาวเมษนะคะ ชาวพิจิก มังกร และกรกฎ ไม่ซูมเลย โอเค ประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะ บนฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วย เรากลับมาเจอกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ